เอาละครับผมกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง flixkle แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Speed Drifters กันอีกแล้วครับผมเห็นอะไรไหมครับผมนี่คือรถคลาส A แบบฟรีเลยนะฟรีเลยอะแค่ทำตามกิจกรรมนะครับผมนี่กิจกรรมก็เราเลือกไปที่กิจกรรมด้านขวาบนนะครับไปที่รางวัลนะครับแล้วก็เลือกมาที่ Yellow River Guardian Debut นี่รถคันนี้เราสามารถมากดรับได้เลยนะผมกดรับไปแล้วนะครับผมแล้วก็เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยเหลือตั้งหกสิบกว่าวันนะแต่เราสามารถทำให้เสร็จได้ภายในสองสัปดาห์นะครับผมของรางวัลนี่ก็ จะทำตามกิจกรรมไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยด่านแต่ละด่านไปเล่นกันนะครับผมแล้วก็จะได้รถถาวรฟรีมาเลยคันหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวผมจะมาเอาให้ดูว่ารถคันนี้มันความสามารถพิเศษยังไงบ้างเรามาดูคุณสมบัติพิเศษกันครับผมความเร็วสูงสุด mini boost บวกสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงและก็ mini boost power บวก สี่เปอร์เซ็นต์ ได้รับ nitro หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกวิเมื่อตกจากอันดับที่หนึ่งแล้วเอฟเฟกต์จะเพิ่มเป็นสองเท่าถือว่าแรงอยู่พอสมควรนะครับผมแรงอยู่นะเป็นรถคลาส A ที่แรงอยู่นะมาเดี๋ยวเราเอามาลองกันว่ามันจะแรงแค่ไหน นะครับผม boost ก็แรง power boost ก็แรงเรามาทำ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู กัน สามร้อยแปดเลยเหรอ เต็มยังเนี่ย สามร้อยสิบเอ็ดโหแรงสูงสุดนี่สามร้อยสิบเอ็ดเลยนะ โหแรงมาก แรงเหมือนรถคลาส A ธรรมดาทั่วไปเลยอะเก็บ nitro ก็ง่าย ดูดิ เก็บ nitro ก็ง่ายเห็นไหมเดี๋ยวผมทำ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดู ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู สามร้อยสิบหกเนี่ยโห ถือว่าแรงมากนะ รถฟรีนะเนี่ยนี่แค่ทำกิจกรรมเองเลี้ยวดีด้วยนะเอ้ยเดี๋ยวผมเอาไปลองใน rank เลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเราลองเอามาใส่ใน rank กันเลยนะครับผมตอนนี้ rank ผมอยู่ประมาณโนวาสี่นะถือว่าแบบ มีแต่คนแบบตึงๆอยู่เหมือนกันแต่แล้วไงอ่ะรถคลาส A ผมอ่ะ รถฟรีไงรถแจกไงปราดหน้าเค้กมาดิก็มาเดี๋ยวครับผม super drift มา super drift อีกทีหนึ่ง C ดาบเบียวดาบเบียวมาโอ้เก็บในโตไม่เต็มเฮ้ยแล้วชนตูดไงโอ้โหทำไมช้าเพื่อนทำไมช้า super drift แซงปราดหน้าเค้กโอ้โหแล้วชนขอบ ให้ตายเถอะ เดี๋ยวเราแล้วในโตหายเลยดาบเบียว C W W มา การเลี้ยง boost รถคลาส เอ่อรถฟรีนี่เป็นไงมั่ง ผมลองดูซิก็ก็พอใช้ได้นะอืมพอใช้ได้อุ้ยโอ้โหแล้วรถไหลผมต้องแก้แล้วนี่ครับผมเพื่อให้ได้ในโตมาอุ้ยแล้วเบียดอะไรล่ะเบียดอะไรแล้ว มาเด็ครับ C W W มา Super O Dip โอ้โห ในโตขาดช่วง C W W ตกมาอันดับสามไงมาขออนุญาตแซงละแซงละหนึ่ง แซงละหนึ่ง Super Drift มาไม่ติด C W อย่างเดียวไม่ติด C W W มาตรงนี้ W C W W ครับเฮ้ยเลี้ยวง่ายนะเก็บในโตดีด้วยเออผมว่า อุ้ยเลี้ยงในโตก็ใช้ได้ เลี้ยงในโตก็ใช้ได้เฮ้ยจะถึงเส้นใจแล้ว sideway ไม่ขึ้น boost แล้วไงล่ะผมปาดหน้าเค้กไงผมปาดหน้าเค้กไงชิงความได้เปรียบไงวงนอกแซงวงในอะครับผมแล้วก็เข้าที่หนึ่งไปอะโอ้เกือบตาย เกือบตายไปชนขอบเยอะไปหน่อยเมื่อสักครู่นี้เรามาต่อกันในด่านที่สองกันครับอุ้ยมีคนใช้รถเหมือนเราด้วยเห็นปะ เป็นด่านโคโลนนะครับผม โคโลนโอ้โหใช้สามคันเลยเป็นไงแสดงว่ารถดีมีคนใช้เยอะเก็บในโตนิดนึงครับผมเก็บในโตนิดนึงแล้วก็ ซี ดับเบิลยู มาเลยอุ้ยชนขอบนิดนึงโอ้โห เลี้ยง boost มาโอ้ยทำ ซี ดับเบิลยู ไม่ติด ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มาตรงนี้เลี้ยง boost เฮ้ยเลี้ยง boost ดีอยู่คันนี้เห็นไหม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปเหินกลางอากาศกด quick turn เลี้ยง boost มาเรื่อยๆครับผม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มา โอ้โหโอ้โหโดนชน boost หายกด อี ซี ยู ทิ้งหนีไป เข้าแทน boost ไปเลยครับผมลายแบบแปลกๆเนี่ยผมชอบนัก ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มาครับ แล้วก็เบรกนิดนึงฮันแน่จะมีชนมาปาดหน้าเค้กเออโอ้โห ไปชนเองไงไปชนเองจะทำเขาจะทำตัวเองแทน แล้วเขาที่หนึ่งไปแล้วอะ ผมตามไงรถอะไรวะนะสกายวอล์กเกอร์โอ้โหโอ้โหเลี้ยวสุดขอบ สุดพวงมาลัยเลยตะกี้ไม่พ้น ต้องทำ heavy ในในอีกนะ อุ้ยได้แค่ ซี ดับเบิลยู ครับแล้วเขาไปไกลแล้วครับจังหวะนี้อ้าวไม่ไกลเท่าไหร่นี่นะก็ไม่ไกลเท่าไหร่นี่ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นี่ตามมาอยู่ตามมาอยู่ผมมี อี ซี ยู อยู่นะเดี๋ยวผมกดช่วงท้ายตรงข้างหน้าเนี่ยแหละมาตรงนี้ครับผม W C W W มาแซงไงชนขอบไปทีหนึ่งแต่แล้วไงครับผมมันเป็น trick มันเป็น trick อืมมันเป็น trick เข้าที่หนึ่งอะครับผมสวยจัดชนขอบแล้วเด้งมาไปทางตรงต่อ เรามาต่อกันในด่านต่อไปครับผม Night Raid Sand City ครับโอ้โหดูแต่ละคนใช้ S ไอ โซ มีรถคลาส T ด้วยโอ้มีรถคลาส A กันหลายคนยังอะ รวยกันยังอะรวยกันจังอะปาดหน้าเค้กไง แล้วเก็บในโตนิดนึงครับผมดาบเบียว C ดาบเบียวมา ผมรถฟรีอะครับรับฟรีครับไปทำกิจกรรมกันด้วยนะครับ จะทำ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไม่ติดไงแล้วจะเก็บในโตโอ้โหแล้วล่วงลงมาข้างล่างไงต่อให้ก่อนต่อให้ก่อน ผมต่อให้ boost หลุดครับผมในโตหลุดเก็บในโตนิดนึงครับผมปราดหน้าเค้กมาหนึ่งคัน อุ้ยกด C W W ไม่ติดไม่เป็นไรยังตามอยู่ครับผมโอ้โห สายสู้ชีวิต C W W มาโอ้โหคันข้างหน้ารถคลาส T คลาส A แล้วไง แล้วไงอะครับผมปราดหน้าเค้กไง super O drift มาไงจังหวะนี้แซงไปแล้วครับผมโอ้โหด้วยความเร็วสามร้อยสิบแปด สัตว์เลี้ยงผมก็เป็น Black Impermanent นะครับเหมือนเดิมผมใช้ปกติผมใช้แต่ตัวเนี้ย ตัวนี้แม่งตัวนี้คือแบบว่าดีดีมาก ไปได้หลายแบบ หลายด่านมากนะครับผม ยกเว้น City สิบเอ็ด ยกเว้นด่านที่มันไม่มีที่เหินอ่ะ เออ เอาแล้ว ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู มาอีกผม ต้องแก้ครับผม ต้องมากดในโตใหม่ครับ นี่ครับ แก้เป็น ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู แทน ความเร็วนี่ยิ่งเพิ่มเข้าไปอีก แต่ drift C W W มาสวยงามครับผม จานเต๋า มาตรงนี้ Heavy อีก C W W โอ้โห ออกของไวเลี้ยวง่าย เก็บในโตดี เฮ้ย รถดีนะเนี่ย รถดีที่ไม่ใช่เครื่องปรุงอ่ะ อ่า ดีมากเลยคันเนี้ย รถฟรีด้วย สายเติมนี่ลำบากอะเนี่ย เจอรถฟรีเนี่ย เจอรถฟรีนี่ลำบากอะสายเติมเนี่ย แล้วมา อี ซี ยู เข้าเส้นชัยไปครับ เวลาอาจจะไม่ค่อยดีมาก เพราะผมพลาดเยอะไงด่านนี้ <laughs> เรามาต่อกันในด่านต่อไปครับผม Notch Weinstein นะฮะ ด่านนี้ก็เป็นอีกด่านที่ทางตรงก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็การเลี้ยงบูธเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสำคัญด้วยเหมือนกันนะครับผม มาตรงนี้ที่หนึ่งไง ใครแซงผมตะกี้ skill ผมขึ้นนะ เออคุณสมบัติพิเศษผมคูณสองนะ ยิ่งแรงขึ้นไปอีก โอ้โหเหยียบทุกแพด เหยียบทุกแพด กด อี ซี ยู โอ้โห เกือบ ในโตหมดพอดีเมื่อสักครู่นี้ แต่ในโต ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มา ตรงนี้มาทำ Heavy W C W ไม่ติด Super Drift สวยงาม ไม่ติดอีกเหมือนกัน ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เนี่ย ตรงเนี้ยเป็นทางที่เป็นช่วงที่ยากสำหรับด่านนี้เลยนะ เดี๋ยวเพราะมันจะต้องกดแบบทุก turn ลงมาแล้วก็กดแบบเลี้ยวหักศอกนะครับผม โอ้โห แล้วมัวแต่เลี้ยวหักศอกไง ไม่หักมุมไปเลยแหละตะกี้ มุม มุมนี้กระแทกผมเลย กระแทกเด้งออกมา ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มา กด boost ไปอีกทีหนึ่ง ซี ดับเบิลยู อุ้ยมีคนตาม มีคนตามอย่างนี้ต้องหนี อย่างนี้ต้องหนี ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มา เก็บ อี ซี ยู ไว้ใช้ตรงนี้อีกทีหนึ่ง กด อี ซี ยู มาเข้าแท่น boost พอดีสวยงาม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู Heavy Brake ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู วิ่งเพลินๆ ชิวๆ อุ้ยแล้วรถไหล รถไล่ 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 รถแข่งอะไม่ใช่รถไล่ ไม่ใช่ทำฟาร์ม W C W W ไป มาถึงตรงนี้อีกแล้ว โอ้โห แล้วผมเลยไงเลย <laughs> ปล่อยเลยตามเลย แต่แก้มาได้อยู่ โอ้แล้ว ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไม่ติดอีก แต่ก็ที่หนึ่งอะครับผม เวลาไม่ค่อยดีเลย ไม่ค่อยดีอะพลาดหลายจุดนะ <laughs> ไม่ชินไงต้องขับบ่อยๆนะ ขับบ่อยๆถึงจะชินเนี่ยครับ รถแต่ละคันเนี่ย เรามาต่อกันในด่านต่อไปครับ Magic Music City ปราดหน้าเค้ก โอ้ในโตไม่เต็ม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู โค้งตรงนี้ แล้วก็ Heavy มาไง หลบไง หลอกว่าจะตรงอะแต่ออกซ้ายไง เลี้ยง boost มาเรื่อยๆตรงนี้ไม่ติดตาม ซี ดับเบิล ดับเบิล อุ้ยมีรถคลาส A ตาม คลาส A ตามแล้วไงครับผมแซงในผมแซงในผมใช้ทักษะการ racing มาไง ซี ดับเบิล ดับเบิล ผมเรียนมาไงเรียนมาก็เลยแซงได้ไงสวยงามครับ ซี ดับเบิล ดับเบิล อุ้ยในตรงไม่เต็มเก็บนิดนึง ซี ดับเบิล ดับเบิล มาอีกตรงนี้ quick turn แล้วก็กด ซี ดับเบิล ดับเบิล เหินมาครับผมเลี้ยง boost สาม สี่ ห้า แล้วก็กด อี ซี ยู มาตรงนี้ ซี ดับเบิล ดับเบิล โอ้โหสวยงามครับผม สวยงามจัดคนอะไรเล่นเก่งจังเลยชมตัวเองก็เป็นด้วยฮะ เรา ซี ดับเบิล ดับเบิล ลายเหมือนเดิมเลยครับผมเหมือนรอบแรกเลยครับ ด่านนี้ไม่มีอะไรมาก ซี ดับเบิล ดับเบิล มา Heavy Brake ซี ดับเบิล ดับเบิล ตอนนี้โต ซี ดับเบิล ดับเบิล หลายคนสังเกตว่ามาตรงนี้ ผมมาตรงนี้ทำไมมันมีแท่น boost อยู่นะครับมันทำให้รถของเราเนี่ยเพิ่มความเร็วขึ้นไปอีก อ่า Heavy ซี ดับเบิล อุ้ยรถไหลนิดนึงขออภัย ซี ดับเบิล ดับเบิล เลี้ยง boost มาอีกสาม สี่ ห้ามาตรงนี้กด อี ซี ยู อ่ะเหมือนเดิมเหมือนรอบแรกเลยนะครับเวลาโอ้โหเร็วอยู่นะ เร็วอยู่นะคันนี้ ใช้ได้เลยคือแรงเลยแรงจัดแรงไม่ไหว เรามาต่อกันในด่านสุดท้ายของวันนี้ครับผม King Inferno ออกตัวมาโอ้โหโดนปลาดหน้าเคก หน้าแหกหายไปแถบหนึ่งโอ้แล้วกดในโตเพียวไง เลี้ยง boost มาโอเคต่อให้ต่อให้ต่อให้ไปก่อนต่อให้ไปก่อนโอ้โหมีแต่คนจีนเลยอะดูดิ มีแต่คนไต้หวันหรือคนจีนผมไม่รู้นะ มา ดับเบิล ซี ดับเบิล ดับเบิล ก็แซงไงครับผมเอ้ยแน่โหสตาร์เกตรถสวยจังเลยแต่โทษทีพี่ขอแซง อุ้ยแล้วมาเบียดอะไรอ่ะ มาเบียดอะไรเนี่ย จะแซงวงในไม่ได้ไงผมปิดไว้ผมปิดไว้ปิดลายผมปิดลายไว้ ซี ดับเบิล ดับเบิล ครับผม ยังคงขึ้นนำอุ้ยเก็บในโต โอเค ซี ดับเบิล ดับเบิล มาเก็บในโตนิดนึงโหโดนแบบตามจี้โดนตามจี้ยิ่งกว่าโจรซะอีก แต่ผมจะหนีไงผมหนีแล้วไง เหินมาจังหวะนี้โอ้โห กดในโตไม่ติด เอ้ยกด boost ไม่ติดเมื่อสักครู่นี้เลี้ยง boost ต่อไม่ได้จริงๆต้องเลี้ยง boost ลายเมื่อสักครู่นี้ แล้วกด อี ซี ยู มาจังหวะนี้ครับผม ซี ดับเบิล เริ่มห่างแล้วครับผมเป็นไงเริ่มห่างไง เริ่มห่างรถดีหรือคนมันเก่งวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันไม่แน่เออโอ้โห ชมไม่ได้เลย ซี ดับเบิล ไป กดในโตครับผม ซี ดับเบิล ดับเบิล ไปอีก ความเร็วดูความเร็วรถดิแรงมากเลยนะ นี่ครับรถคลาส A ฟรีจริงปะเนี่ย ดีหมดทุกอย่างเลยอะ ไปทำกิจกรรมไปเอากันเยอะๆนะครับรถคันนี้ ถือว่าดีเลยแหละไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยเนี่ยดูดิ เออดีมากแล้วรถอัพขวาหมดเลยนะผมลืมบอก <laughs> รถอัพขวาหมดเลยนะครับผม เอาละครับผมก็จบกันไปนะครับสำหรับการรีวิวรถฟรีคันนี้นะครับสามารถไปทำกิจกรรมกันได้เลยนะตอนนี้เปิดเหลือตั้งหกสิบวันนะครับผมทำติดต่อกันแค่สองอาทิตย์นะครับผมก็ได้แล้วรถคันนี้นะครับเป็นไงบ้างใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมถึงแม้ว่ารถเนี่ยดูดิดูสีเขียวดิอ่าอาจจะไม่สวยเท่ารถคลาส A ที่เติมๆกันนะแต่ผมว่ามันก็ใช้ได้นะเออตะกี้ไปลองเล่นใน rank Nova แบบตึงๆแหละก็เอาชนะรถคลาส A มาหลายๆคันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ